สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะพบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตนะครับหรืออาจารย์พงศกรหมอดูใบไม้พลังจิตครับ
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะกลับมาพบกันอีกครั้งกับเลขปลดหนี้รัฐบาลไทยงวดประจำวันเสาร์ที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
ครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับรอบนี้มีดาวอะไรมาฝากครับรอบที่แล้วก็เฮงปังดังบุริเย่บอกแล้วเลขรัฐบาลไทยนะครับขนมเลยครับของอาจารย์พงศกรน่ะทุกสูตรเข้าปังปังทุกสูตรเลยไปตามดูกันได้เลยครับ
ค่ะต้องกราบขออภัยทุกๆท่านนะคะที่ผ่านมาอาจารย์ไม่ได้บันทึกรายการเนี่ยเป็นเพราะว่าติดภารกิจต้องบอกก่อนเลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างทุลักทุเลพอสมควรคือเราไปทำพิธีบวงสรวงกันมาติดบวงสรวงเสร็จติดดูดวงติดงานติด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 
ครับ
ถ้าไม่ติดจริงๆเราจะพยายามหาเวลามาอัดรายการอัดลง YouTube ให้
รอบที่แล้วเนี่ยบังเอิญพอดี
นะคะ มันมีหลายงานต่อเนื่องเข้ามา
ลูกค้า ให้มาจัดพิธีกรรมเลิกได้เร่งด่วนภายในห้าวันนะครับถ้าหลังจากห้าวันนี้เลิกจะเปลี่ยนนะครับต้องรอเป็นเดือนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเลยต้องรีบเมื่อรีบเสร็จก็เลยทำให้งวดที่แล้วไม่ได้ไม่ได้อัดนะครับก็ต้องขอประทานอภัย
อืม ค่ะ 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 หลาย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 งวดไม่ได้อัดพอดีเพิ่งเสร็จงานจบตรงนี้
ครับ
มาตรงนั้นพอดีเลยแล้ว
ครับ ก็ต้องบอกว่าให้อาจารย์ทำกินบ้างนะครับอาจารย์ก็ต้องมีรายได้นะครับเอามาเดินทางค่าน้ำมันมากินกาแฟเพื่อจะมาอุดหนุนสถานที่เขานะครับเพื่อใช้สถานที่ดีๆนะครับให้ภาพออกมาดูดีหน่อยนะครับ
ค่ะ ต้องบอกก่อนว่าพิธีบวงสรวงอ่ะจัดวันเดียวก็จริงแต่การเตรียมงานเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหลายวัน
ครับ
แล้วยิ่งเดินทางต่างจังหวัดเนี่ยเราต้องทำงานกันค่อนข้างที่จะหนักช่วงก่อนวันงานเนี่ยสามวันเนี่ยก่อนวันงานเนี่ยโกลาหลเลยทีเดียว
ครับ หลายคนอาจจะมีข้อสงสัยดูรูปโอ้โหอลังมากเลยนะครับ การบูชาเทพ นะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นพิธีบวงสรวงใดๆก็แล้วแต่นะครับเราก็ปรารถนาที่จะให้เทวดาใหญ่ท่านมา เทวดาใหญ่ที่นี้คืออะไรครับคือระดับมหาเทพทั้งหมดนะครับนะครับพวกระดับมหาเทพอย่างนี้ก็แปลว่าท่านเป็นระบบกษัตริย์นั่นเองก็ยังมีข้าราชบริพารนะครับคือตามเสด็จมาด้วยนะครับถ้าพิธีดี เจ้าพิธีมีบารมีนะครับจัดเครื่องบวงสรวงถูกต้องอีกเทวดาใหญ่มาพร้อมขบวนเขายุหายาตราครับถ้าเหล่าเทวดามาร่วมชุมนุมกันไม่ขาดสายเนี่ยเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมเวลาเทวดาลงมาในพิธีนั้นนะครับจะเปล่งรัศมีออกนะครับโอ้โหขนลุกยังไม่ได้เอ่ยชื่อใครเลยนะเมื่อเปล่งรัศมีออกนะครับตัวที่ไม่ดีอยู่ณที่สถานที่ตรงนั้นก็จะอยู่ไม่ได้ถ้ามากันเยอะๆรัศมีกายของเทพเต็มพื้นสมมติมาเต็มพื้นที่พื้นที่เท่านี้ใช่ไหมอ้าวถ้าเทพมากันหนาแน่นไปหมดเลยรัศมีก็เปล่งสว่าง พวกอสุรกายวิญญาณร้ายพวกอมนุษย์ทั้งหลายที่ไม่ดีมันก็จะอยู่ไม่ได้ ครับไอ้ตรงนี้เงื่อนไขมันก็คือหนึ่งตัวเจ้าพิธี คือบารมีของตัวเจ้าพิธีนะฮะอันดับหนึ่งสองคือเครื่องพิธีบวงสรวงต้องถูกต้องสามคาถาบวงสรวงนี่ไม่ใช่ว่าใครหยิบมาอ่านก็ได้นะครับมันต้องมีครูนะครับ เขาเรียกเรียนตามข้อก่อตามครูนะครับมีการประสิทธิ์ประสาทลงมาตามลำดับขั้นอย่างถูกวิธีเทวดาใหญ่ท่านก็จะมานะครับแล้วบวกกับสายสัมพันธ์ในอดีตชาติมันก็จะทำให้พวกท่านเมื่อได้ยินเสียงเราแล้วเขาก็จะพากันมานะครับเพื่อให้เกียรติกับสถานที่นะครับให้ ให้สมหน้าสมตากับเจ้าของสถานที่อาจารย์ก้อยนะครับเหมือนพิธีที่เราบวงสรวงเราจัดแต่ละที่เนี่ยโหบางคนบอกว่าทำไมดูสวยดูอลังการก็ต้องจัดให้สมเกียรติกับเจ้าของงานนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้ครับมันสำคัญมากนะครับ
ไม่ได้จัดให้สมเกียรติกับเงินที่จ่ายมาเหรอ
มามันก็ต้องอย่างนั้นด้วยครับมันก็บัตเจ็ตค่าใช้จ่ายถ้าเราจัดให้สมเกียรติเวลาเทวดาใหญ่ท่านมานะครับนอกจากรัศมีกายท่านจะช่วยในการขับไล่สิ่งอัปมงคลแล้วสิ่งที่เรามองไม่เห็นทั้งหมดนะครับก็ยังบันดาลโชคลาภให้เกิดแก่สถานที่นั้นนะครับทำไมทุกพิธีที่จัดแล้วเป็นยังไง
จัดแล้วต้องดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ
ครับเพื่อเพื่อการขอบารมีเทพเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับถ้าเกิดท่านไม่มาเนี่ยน่าเสียดายนะครับของที่คุณจัดนี่ศูนย์เปล่าทั้งหมดเลยนะครับธุรกิจที่คุณคาดหวังมันก็จะไม่ปังตามที่คุณคิดด้วยนี่คือแรงครูแรงเทพอันนี้สำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เวลาจัดครั้งหนึ่งอาจารย์ต้องเตรียมตัวกันหลายวันนะครับเพื่อให้แล้วอาจารย์ต้องสื่ออีกว่าเจ้าที่ตรงนั้นเนี่ยเขาต้องการอะไรเป็นพิเศษไหม
ค่ะ อืม
นะครับ ตอนนี้สำคัญมาก
แต่จริงๆลูกค้าท่านนี้เนี่ยเอ่อเชิญเราไปบวงสรวงเนี่ยหลายครั้งแล้วที่นี่แต่ที่นี่สถานที่นี้ธุรกิจตัวนี้นะคะแผ่นปูนเนี่ยจะเป็นครั้งแรกที่เราบวงสรวง
ให้เขา
ค่ะเพราะว่าเอ่อเขาบอกเลยว่าไม่ได้เคยมีใครมาบวงสรวงนะแต่ว่าเขาไม่เชื่อ เขาไม่เชื่อแต่เราไปบวงสรวงที่สำนักงานของเขาเนี่ย ก่อนหน้านี้แล้วหลายครั้งแล้วนะคะแล้วดีขึ้นเพราะว่าเมื่อสักสองสามเดือนที่แล้วไปบวงสรวงเขาบอกเลยว่าอาจารย์เดี๋ยวถ้ามันดีขึ้นเดี๋ยวจะเชิญอาจารย์มาอีกเราก็เข้าใจว่าปีหน้าเพราะว่าปีหนึ่งจะบวงสรวงหนึ่งครั้ง
ปีหน้า อ่า
อืมไม่ถึงสามเดือนเรียกมาใหม่ก็เลยงงๆ
ครับก็
อ๋อแต่ว่ามาบวงสรวงที่ใหม่ที่แผ่นปูนเพราะว่าธุรกิจมีหลายตัว
ครับอันนี้ก็เขาก็บอกว่า มีคนบอกเขาเยอะแยะนะแต่เขาไม่เคยเชื่อนะครับจนวันหนึ่งได้ไทยทำนายดวงนะครับมีการแนะนำจากตระกูลใหญ่ไปดูดวงให้เขาเมื่อดูดวงเสร็จ ก็ผลเกิดตามที่คำทำนายไว้เขาก็งงนะครับดูดวงมันแม่นได้ขนาดนี้เหรอ นะครับระดับธุรกิจขนาดนี้คุณก็คิดดูสิก็มันเกิดขึ้นตามนั้น
อ่า
บอกว่าอยู่ๆธุรกิจคุณช่วงนี้นะเดือนนี้อย่างนี้จะมีการชะงักเกิดขึ้นประมาณว่าหยุดเลย เขาก็บอกผมทำมาใจถามสิบปีแล้วยังไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนั้นไม่ว่าปัญหาอะไรผมเอาอยู่หมด
ค่ะ
นะครับสุดท้ายถึงเวลาเกิดขึ้นอย่างนั้นจริงๆอาจารย์ก็งงนั่นก็คืออะไรรู้ไหม โควิดครับ <laughs> หยุดทำงานไม่ได้ครับทุกอย่างให้หยุด อาจารย์ก็ยังไม่เชื่อเลยครับถ้าดวงมันบอกเหมือนกันก็อาจารย์ก็อ่านตามดวงนะครับเขาก็งงมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะฮะนะครับ
งงครั้งนั้นก็เลยเชิญมาอีกรอบหนึ่ง
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวงงแค่นั้นตรงนั้นเขายังไม่เชิญนะเขาก็เลยโทรมาถามอาจารย์ต้องทำยังไงเขาก็เลยต้องไปแก้ตามดวงที่อาจารย์บอกซึ่งเขาไม่ได้แก้นะครับแก้แล้วก็ดีขึ้นนะครับนี่คือการดูดวงอาจารย์เนี่ย
ค่ะ อืม
ในหนึ่งปีเนี่ยดูครั้งหนึ่งเนี่ยแล้วจะวิเคราะห์ให้ว่าคุณต้องทำอะไรปล่อยปลายังไงอะไรยังไงกี่ตัวยังไงแต่ละปีไม่เท่ากันนะครับทำแล้วก็ดีขึ้นนะครับเมื่อดีขึ้นเสร็จ ก็ยังมาเจอเหตุการณ์ที่สองอาจารย์บอกว่าเดี๋ยวตรงนี้จะมีปัญหากับพญานาคนะ งานตัวเนี้ย
เอา
อ่า
อยู่ดีๆไปมีปัญหากับท่านซะงั้น
เอ่อเพราะไปโดนทางขึ้นลงของพญานาคอนันตนาคราชพอดีเลย
ค่ะ
ทำให้เขาเทปูนแล้วหายปูนแล้วหายเทแล้วเราไม่สามารถทำหล่อคานอะไรตรงนั้นได้นะครับของงานของราชการนะครับตรงเขื่อนสุดท้ายแล้วเขานึกถึงคำอาจารย์ได้ก็เรียกอาจารย์มาบวงสรวง นะครับวันที่บวงสรวงก็พาไปดูสถานที่ตรงนั้นตอนนั้นก็มืดแล้ว ฟ้ามืดแล้วล่ะโอ้โหพญานาคมากันเต็มเลยอนันตนาคราชนะครับท่านอยู่ตรงนั้นนะครับอาจารย์ก็เลย ก็เลยต้องเอ่ยชื่อท่านในบวงสรวงก็หลังจากบวงสรวงเสร็จเขาบอกราบรื่นขึ้นเหลือเชื่อเหลือเชื่อครับเขาก็ยังไม่เชื่ออยู่ดีนะครับเพราะเป็นการบวงสรวงครั้งแรก
แต่รอบนั้นเท่าที่เขาเล่าให้ฟังจำได้ว่า เออ เขาเรียกว่าอะไรนะรถ ที่ลงไปเนี่ยมีการเสียหายหลายครั้ง
อ๋อเหตุการณ์วันนั้นลดลงไปก็เสียด้วยนี่คือสิ่งมหัศจรรย์นะครับเอาขึ้นมาทีก็ต้องขึ้นมาซ่อมซ่อมครั้งหนึ่งบอกเคสรถคันนี้ค่าซ่อมมูลค่าแพงมากเป็นล้านนะครับซ่อมครั้งหนึ่งเขาก็บอกมันเป็นไปได้ยังไง
ค่ะ ค่ะ หลักล้าน ถ้าไม่ใช่เจ้าของเนี่ยอยู่บ่ได้แล้ว
หมายถึงว่าถ้าเขาไม่ได้ซื้อมาเองถ้าเขาเช่าเจ๊งม้วนเสือแล้วครับเพราะลงไปหลายครั้งขึ้นมาซ่อมอย่างนี้ทุกครั้งซึ่งมันแปลกมากนะครับหลังจากหลังจาก
ค่ะ
เกิดเหตุการณ์ประหลาดอย่างนี้เขาจึงเชิญอาจารย์ไปบวงสรวงนะครับอ่าไปบวงสรวงเสร็จเขาก็ยังสงสัยอยู่มันจะช่วยได้จริงเหรอ
อืม
บวงสรวงเสร็จธุรกิจมันก็เออมันก็ทำราบรื่นไม่มีของเสียอีกเลยมันก็ผ่านไปได้นี่คือเรื่องแปลกนะครับจนมาครั้งที่สองนะครับมาดูดวงกันอีก นะครับมาดูดวงเสร็จ ก็เลยติดปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งแต่เขาไม่ได้บอกเขาก็เชิญอาจารย์มาบวงสรวงครั้งที่สองนะครับเขาเริ่มมีความเชื่อบ้างแล้วนะครับเขาก็ยังพูดต่อหลังจากบวงสรวงครั้งที่สองจบอาจารย์ก้อยถ้าเกิดมันดีขึ้นนะอาจารย์ถ้ามันราบรื่นขึ้นเดี๋ยวอาจารย์มีครั้งที่สามแน่นอนนะครับ ที่อาจารย์ก้อยบอกไปคงจะปีหน้าเพราะปีละครั้งอะนะ ที่ไหนได้สามเดือนเท่านั้นแหละโทรมาอาจารย์มาบวงสรวงที่แผ่นปูนให้หน่อยนะครับกลายเป็นครั้งที่สามห่างกันแค่สามเดือนแล้วรู้ไหมครั้งที่สามนี้บวงสรวงเสร็จเขาพูดว่ายังไง อาจารย์ พิธีเนี้ยเสร็จแล้วเนี่ยสองเดือนจะดีขึ้นไหมเขาบอกขอสองเดือนเนี่ยจะดีขึ้นไหมอาจารย์บอกไม่ถึงหรอก
เจ็ด
ไม่ถึงเดือนด้วยเพราะอะไรเขาตกใจไม่ถึงเดือนเลยเหรอเพราะอะไรก็เพราะว่า ตอนที่บวงสรวงน่ะแสงมันวาบขึ้นเหมือนแสงที่เราเห็นอยู่อย่างเงี้ยแต่มันวาบขึ้นมันสว่างโลกขึ้นถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกับมีมีบอกควันอยู่ใช่ไหมควันตัวนั้นมันสว่างมันหายไปอย่างนี้เป็นต้นนั่นหมายถึงว่าแต่ค่าแสงของของของพระอาทิตย์ลงมาเท่าเดิมนะแต่สิ่งที่เห็นคือมันสว่างโล่งขึ้นนั่นคือสิ่งที่ไม่ดีได้ออกไปแล้วเห็นไหม คืออาถรรพ์แต่ละที่มันอยู่กันมานั่งเดิมที่ดินตรงนั้นน่ะเพราะเราไม่รู้หรอกนะครับอยู่กันมาเป็นร้อยร้อยร้อยปีเป็นพันปี
จำได้ว่าวันนั้นเนี่ยทำท่าฝนจะตก
อ่า
นะวันพิธีเนี่ยทุกที่เลยเนาะที่ไปทำพิธีเนี่ยฝนจะตกแต่เมื่อถึงวันทำพิธีก็จะหยุดแล้ววันนั้นอ่ะจำได้ว่าได้เลิกสาย
ตกหมดตรงนั้น อืม
เลิกเกือบสิบโมง
ครับ
โอ้โหงานนี้ เปรี้ยงเปรี้ยงแน่นอนแต่ที่ไหนได้ไม่มีแดดเลยมันทำท่าเหมือนฝนจะตกตลอดเวลาแต่พอบวงสรวงไปแล้วเนี่ยสุริยันจันทรามาค่ะเปรี้ยงเปรี้ยง
เอาบวงสรวงไปสักพักหนึ่งก็พระอาทิตย์ทรงกฎนะครับ
ค่ะ ตามภาพตามภาพ
ตามภาพครับเดี๋ยวภาพขึ้นให้โชว์เลยครับมีพญาครุฑมั่งครับมีพญานาคเห็นไหมแล้วมีเทพธิดามาเยอะครับก็อันนี้คือคืออาจารย์บวงสรวงไปทีมงานเขาก็แงะไปดีพอดีเขาก็ถ่ายเลย
บอกก่อนว่าทีมงานคนนี้ไม่เคยเดินทางไปต่างจังหวัดด้วยกัน
อืม
แล้วบังเอิญว่าเขาบอกเขานึกยังไงไม่รู้เขาจับกล้องแล้วหงายขึ้นเขาบอกเขามองไม่เห็นหรอกเขาหลับตาถ่ายไปมั่วๆอย่างนั้น
เพราะเขาเขาแสงเขาเขากลัวแสงเข้าตาเขาเขาเขารักษาสุขภาพนั่นเอง
อืม ค่ะ
อ่าก็ทำให้ได้ภาพปาฏิหาริย์มาคือทุกพิธีมันมีหมดแหละของอาจารย์แต่ว่าบังเอิญ บางคนเขาไม่ค่อยได้ถ่ายต้องเอาคนที่เคยไปแล้วเขาถ่ายก็จะเห็นนะครับ ก็โอเคครับก็จะบอกว่าที่มันช้าที่มันไม่ได้มาอัดกันก็เพราะอย่างนี้นั่นเองนะครับ
คือมัน ค่ะเมื่อรอบที่แล้วอาจารย์พงศกรให้เลขเด่นนะคะสำหรับเลขปลดหนี้นะคะงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะเป็นสามเจ็ดหกมาหนึ่งตัวค่ะ
ออกเลิกบนสี่หนึ่งเจ็ดเข้าเจ็ดนะครับเลิกล่างออกหกหนึ่งครับ
ค่ะ รอบนี้มาทั้งบนและล่างสองตัวเลย
สองตัว ครับ เลิกบนเลิกล่างเข้าเฮงปังดังปูริเย่เลยจับคู่ดาวก็เฮงปังดังปูริเย่นะครับโอ้โหเลขไทยนี่เข้าทุกงวดเลยนะเนี่ยซีที สิบเอ็ดงวดสิบสองงวดแล้วเนี่ยติดติดกันไม่มีเว้นนะครับปกติสามงวดหกงวดมีเว้นครั้งหนึ่งอันนี้ไม่เว้นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูรอบนี้ดีกว่าครับมีดาวอะไรมาฝากท่านผู้ชมจากการคำนวณดวงดาวโหราศาสตร์ดาราศาสตร์และระบบของนาซาคือการเคลื่อนย้ายของดวงดาวนะครับคือการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวนะครับของโลกและของดวงดาวในจักรวาลกาแล็กซี่นั่นเองนะครับทำการสพูดดวงดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งตัดเส้นลุ้งเส้นแหวงนะครับจึงมีดาวเด่นๆสามดวงดังต่อไปนี้ครับดวงที่หนึ่งคือดาวอังคารครับ
เลขสามค่ะ
ดาวศุกร์ครับ
เลขหกค่ะ
และดาวเสาร์ครับ
เลขเจ็ดค่ะ
ครับสาม หก เจ็ดครับสามตัวนี้เป็นดาวเด่นนะครับเดี๋ยวให้อาจารย์ก้อยจับคู่ดาวให้ท่านผู้ชมฟังนะครับอาจารย์ก้อยครับถ้าสามมา
ถ้าสามมาจับคู่ได้เป็นสามหนึ่ง สามสอง สามหก สามเจ็ด สามแปดและสามเก้าค่ะสามหนึ่ง สามสอง สามหก สามเจ็ด สามแปดและสามเก้าค่ะ
ถ้าหกมา
ถ้าหกมานะคะจับคู่ได้เป็นหกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกเจ็ด หกแปดและหกเก้าค่ะหกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกเจ็ด หกแปดและหกเก้าค่ะ
ถ้าเจ็ดมา
ถ้าเจ็ดมานะคะจับคู่ได้เป็น เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดแปดและเจ็ดเก้าค่ะเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดแปดและเจ็ดเก้าค่ะ
ครับดูไว้เป็นแนวทางนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าเลขดับนะครับที่อาจารย์ให้รอบที่แล้ว เป็นยังไงก็เข้าหมดเลยนะครับเดี๋ยวรอบนี้เรามาดูกันครับเลขดับครับอาจารย์ก้อยนะครับจากการคำนวณนะครับอาจารย์ก้อยพูดงวดที่แล้วก่อนไหมเลขดับนะครับ
ค่ะ
รัฐบาลไทยงวดที่แล้วงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับ ดับเลิกบนหลักหน่วยนะครับเลข
เลขหนึ่งค่ะ
หลักร้อยเลิกบนครับ
เลขแปดค่ะ
หลักหน่วยเลิกล่าง
เลขสามนะคะ
ครับก็ดับอยู่
ก็ยังดับสนิทอยู่
ครบหมดทุก กลุ่มดาวเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันหกสิบห้านี้นะครับดาวดับประจำงวดวันที่สิบหกนี้นะครับตำแหน่งหลักหน่วยเลิกบนได้แก่ดาวพุธครับ
เลขสี่ค่ะ
ครับ ดาวดับหลักหน่วยเลิกบนคือสี่นะครับ ดาวดับหลักหน่วยเลิกล่างคือดาวพุธครับ
เลขสี่เหมือนกันค่ะ
ครับ นะ
สรุปนะคะดับเลิกบนหลักหน่วยเลขสี่ดับเลิกล่างหลักหน่วยเลขสี่เหมือนกันค่ะ
ครับหน่วยเลิกบนเลิกล่างเหมือนกันเลยเมื่อดาวดับได้ครบแล้วนะครับก็เอาไว้เป็นแนวทางประกอบการพิจารณาในการตัดสินใจนะครับขอให้ทุกท่านเฮงปังดังปุริเย่
ท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนนะคะวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านมีโชคลาภทั่วหน้านะคะสวัสดีค่ะ